ด่านพรมแดนนครพนมครับกำลังจะข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาว 3 นครพนมคำม่วนครับ นี่คือบรรยากาศเส้นทางที่เขาจะไปที่เมืองท่าแขกด้วยรถส่วนตัวครับ มากับ YouTube ช่องดังสบายดี
สบายด
นี่ครับพี่น้องครับเจ้าพ่อเดินทางครับรวมทริปน้ำกันพี่น้องครับจากช่องไหนเนาะครับอันนี้
ี ชีวิตนักดนตรีครับผมเป็นนักดนตรี
ชีวิตนักดนตรีเนาะช่วงนี้ก็ว่างคอนเสิร์ต
เออ วางจากคอนเสิร์ตไปตามหารักแท้แล้ว
ใช่ โอ้ได้เลยครับเดี๋ยวพาไปลงทางอยู่เมืองท่าแขกเด้อ เป็นทางออกประเทศไทยที่มีวิวงามที่สุดเลยเด้
อืม
ไปแขวงคำม่วนวิวหลักล้านเลยครับ ด่านเก็บค่าธรรมเนียมสะพานรถเก๋ง50 บาท รถโดยสารขนาดเล็ก100 บาทรถ6ล้อ200 250 บาท ตามป้ายเลยครับ ค่าธรรมเนียมค่าเหยียบสะพานพี่น้อง จะบาทครับ50 บาทเหรอเอาพี่น้องครับในเวลาไปเที่ยวแล้ววันนี้ไปน้ำบ่ครับ
<laughs> เชิญค่ะ
ครับไปกันเด้อครับ
โชคดีค่ะ
สำหรับการเดินทางผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาว 3นครพนมคำม่วนนี่ครับ เพิ่นเปิดทำการตั้งแต่เวลา6 โมงเช้าฮอด4 ทุ่มครับ ด่านสะพาน รถส่วนตัวข้ามได้ครับ ถ้ารถยังมีงวดอยู่ไปขอไฟแนนซ์ครับพี่น้องแล้วแต่ดวงเด้อว่าเพื่อจะให้หรือบ่ให้นะ บัดนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางสู่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนแล้วครับไปนั่นกันเลยพี่น้อง มาด้วยกัน3คนกับเบาตีตลอดทัวร์ครับ เป็นทางออกประเทศไทยที่มีวิวงามที่สุดครับพี่น้องสะพานมิตรภาพไทยลาว 3ที่จังหวัดนครพนมครับ นี่คือบรรยากาศวิวหลักล้านเลยครับพี่น้อง ไปแล้วครับ
สวยงามขนาด
สะพานไปกลับนี่มีความยาว7 กิโลเมตรครับ ไป 3.5 มา 3.5 ครับ วิวงามที่สุดเลยเนาะ
ถ้าเป็นปลายฝนต้นหนาวก็สิสวยงามกว่านี้จังหน่อย
แม่นแล้วครับ ในช่วงยามหนาวช่วงพฤศจิกายนนะ ก็จะมีงานกิจกรรมที่ วิ่งข้ามโขงทุกปีเลย
มีมาราธอน
แม่นแล้วครับ อาศัยมาถ่ายรูปมันงามที่ตรงกลางโขงนะ วิวก็งามในช่วง ต้นหนาวกับปลายฝนต้นหนาวครับ นี่คือบรรยากาศที่กลางแม่น้ำโขงแล้วครับ ตอนนี้เราฮอดกึ่งกลางแล้วครับพี่น้อง กึ่งกลางระหว่างประเทศ สวยงามที่สุดเลยครับ มีโอกาสก็ลองมาสัมผัสเบื้องพี่น้องครับนครพนมท่าแขก มาได้2เส้นทางครับทางเรือกับทางสะพาน ทางสะพานจะช้าหน่อยหนึ่งแต่ว่าวิวงามแฮงพี่น้อง สุดๆเลยครับ ถ้าไม่อยากไปเร็วมาเร็วกลับไปทางเรือครับ15 นาทีอย่างช้าฮอดเลย นั่งเรือไปฝั่งลาวนะ ถึงแล้วครับฝั่งลาวเมืองท่าแขกครับ สวยงามที่สุดเลยครับ พอข้ามสะพานมาปุ๊บก็จะเป็นทางควายเดี๋ยวบัดนี้พี่น้อง เขาจะเปลี่ยนเลนแล้วบัดนี้ จากเลนซ้ายขับเลนขวาบัดนี้ครับ
ตอนนี้เขาเล่นขวาแล้ว
ยินดีแม่นแล้วครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แขวงคำม่วนครับ มาเบิ่งกันว่าที่ด่านลาวปัจจุบันนี้ค่าธรรมเนียมค่ารถนี่ จะหมดส่ำใดนะครับพี่น้องค่าใช้จ่ายขอเข้าประเทศลาวนะ เมื่อกี้เขาจ่ายอยู่ด่านฝั่งนครพนม100 บาทค่าธรรมเนียมเมื่อกี้นะครับ เดินทางสบายเนาะ
เดินทางสบายสะดวกสบาย
ครับ
เส้นทางสะดวกสะอาดสะอ้านวิวสวยงามนะครับ
มันจะยากเฉพาะรถที่เอาข้ามครั้งแรกในการที่เอกสารนะ
อ๋อ
แล้วก็ครั้งต่อๆไปก็ง่ายขึ้นแล้วบัดนี้ เอกสารก็จะน้อยลงแล้ว ครับเมื่อกี้ เหตุเรื่องของเข้าประเทศ ที่ด่านสะพานครับพี่น้องมันจะมีเสียค่าธรรมเนียม3คนแล้วก็ค่ารถนี่220 บาทแล้วก็ซื้อประกันภัยผมจ่ายเป็นรายปีครับ 1,000 บาท มันจังแบบเธอเดียวมากันแล้วเลยพี่น้องมันจังบ่ต้องไปซื้อหลายเทื่อนะครับค่าใช้จ่ายฝั่งนครพนม100 บาทแล้วก็มาที่ฝั่งลาว220 บาทรวมทั้งสิ้นมา3คนก็จ่ายอยู่ที่320 บาทครับพี่น้องประมาณนี้ การเฮ็ดเอกสารขอเข้า ข้ามฟากระหว่างนครพนมกับท่าแขกนะครับ เอาไปกันต่อครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศครับที่สะพานมิตรภาพไทยลาว3นครพนมคำม่วนครับ เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยไป adventure นำกันครับ เลี้ยวซ้ายไปเวียงจันทน์เลี้ยวขวาไปสะหวันนะเขตเขาจะไปไสดีเฮา
เอาทางไหนดีเอาทางขวาไป
ไปทางขวาบ่
เอาทางขวาแล้วกัน
เดี๋ยวขอไปทางซ้ายสักก่อนหน่อยนึง
โอเค
ที่ฮอดสาวเมืองหินบุญไปแบบจักหน่อยนึงเนาะ ครับตอนนี้ถนนหนทางจากแขวงคำม่วนไปเวียงจันทน์ตอนนี้ เฮ็ดทางอย่างดีเลยครับพี่น้องลาดยางปูยาง
ใช่ว่า
การเดินทางสะดวกสบายพี่น้อง จากนี้ไปตัวเมืองท่าแขก18 กิโลครับ เดี๋ยวว่าเขาจะไปเที่ยวทางเมืองหินบูนสักก่อนจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง ไปเช็คอินในรอบ1 ปี หลังจากที่เราบ่ได้มานานแล้วครับ พี่น้องครับบริมาตั้งนานครับพี่น้องตอนนี้ทาง เส้นทางจากสะพานเมืองท่าแขกไปทางเมืองหินบูรณ์เพิ่นนี้ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นสี่เลนเลยครับพี่น้อง ลาดยางแล้วก็มีไฟสองทางอย่างดีเลยครับเฮ็ดให้การเดินทางจากแขวงคำม่วนไปฮอดเวียงจันทน์ไปฮอดปากกระดิ่งเวียงจันทน์นี่พี่น้องเดินทางสะดวกสบายง่ายขึ้นครับ
ไฟเป็นโซลาร์เซลล์นะ
แม่นละ
ระบบไฟเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ
เจ้าเคยมาหินบูรณ์บ่หัวหน้า
เคยมาตอนเดือนกันยากับเจ้านะ
จะมาให้หยังมาหาลูกสาวเจ้าที่
<laughs> มาหาลูกหาเมีย
<laughs> เส้นทางจากท่าแขกไปที่เมืองหินบูรณ์เมืองคุณคำนี่ ที่เที่ยวมันที่บอกงามเด้ว่าจะเป็น The Rock View Point ถ้ำกองลอแล้วก็ขุนกองแรงซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ทางธรรมชาติที่แบบกำลังนิยมพากันมาเที่ยวนะพี่น้องเพื่อทางดีเนาะ
เห็นทางดีแล้ว
ลาดยางปูยางอย่างดีแล้วก็มีไหลทางแล้วก็ตีเส้นจราจร อย่าง มาตรฐานเลยครับ
มารอบก่อนยังเห็นทางอยู่เลย มารอบนี้แล้วล่ะ
แม่นแล้วครับ นี่คือถนนเส้นทางลัดได้นี่ฮะเส้นนี้ฮะ จากเวียงจันทน์ไปฮอดลาวใต้พุ่นเด้เส้นนี้
อ๋อ
จากท่าแขกไปฮอดลาวเหนือคือกันเส้นนี้นะ พี่น้องครับสางน้ำมันครับ บ้านเฮาเอิ้นโกดังส่วนลาวเอิ้นสางครับ
อืม
สางน้ำมันที่เมืองท่าแขก เส้นทางนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวม่วนครับพี่น้องไปตามเส้นเดินลูปลาวลูปนะ แวะขุนกองแรงแล้วก็ไป แวะเติมน้ำมันอยู่ปั๊มทางแบ่งลักซาวแล้วก็ไป เล่นซิปไลน์อยู่ภูผาม่านแล้วก็ไปนอนบ้านกองรอ คักเส้นทางนี้วิวงามสุดทางเลยเด้ โอ้รถคันนี้แม่พี่น้อง มันวีนบ่เนาะ
เออ ไม่ได้เห็น
เล็กนะมันดำนะ เล็กร้านอาหาร
แบบคนกลุ่มเลย
มันปิ้งมาบ่ ครับเส้นทางลาดยางดีเลยครับพี่น้อง ที่เขาชมบรรยากาศเส้นทางไปเมืองหินบูรณ์ครับพี่น้อง เส้นทางนี้ตอนนี้เดินทางสะดวกสบายครับ เพื่อนลาดยางเส้นทางใหม่อย่างดีเลยครับ มีเส้นจราจรแล้วก็มีเส้นมีไหลทางพร้อมครับคักขนาดเลย แขวงคำม่วนเป็นแขวงที่ตอนนี้มีผู้คนมาเที่ยวหลายเด้ ร้านมอไซค์ร้านเช่ารถนี่มีหลายแต่ว่ารถบ่พอกันไซครับพี่น้อง โดยเฉพาะที่ร้านมีไซเช่ารถจักรนี่เพื่อบริการดีแฮงครับ ก็จะมีทั้งเบียร์เครื่องดื่มผ้าเย็นบริการลูกค้ายานลูกค้าคอแห้งยานเมื่อยนะพี่น้อง
กล้วยขนมปัง
เพื่อนบริการดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เบียร์บ่หมดบ่ให้เมื่อยอีกนะคักขนาดเด้ <laughs> เจ้าของร้านเพิ่นก็ได้ ทางขวาก็ได้บรรยากาศงามพี่น้อง นี่คือบรรยากาศวิวภูเขา ตามเส้นทางเดินลูปแขวงคำม่วนครับ หน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนครับเที่ยวได้ตลอดฤดูกาลเลยครับแขวงคำม่วน ท่าแขกก็ถ้าฝรั่งเนาะที่เที่ยวยอดฮิตแล้วก็ถ้ำนางแอ่นครับ ถ้ำปลาฟ้าครับพี่น้อง ไปยมราชกับ ที่เที่ยวไม่ต้องเข้าก็ได้ไปยมราชฮะถ่ายตามในทางก็ได้ ฟิลได้อรรถรสแล้วครับวิวมันงามตลอดทาง60กิโลเมตรจากท่าแขกไป เมืองยมราชนะ
สังเกตว่าเส้นทางในลาวนะครับไฟส่องสว่างเพิ่นเป็นโซลาร์เซลล์ล่ะ
ไฟโซลาร์เซลล์เนาะ
มุ่งหน้าสู่เมืองหินบูนนะครับ บ้านนาก่อ
บ้านนากอ
เมืองท่าแขก
มีร้านค้าข้างทางเนื้อบริหารนะพี่น้อง
อันนี้คือเส้นทางที่เราออกจากสะพาน
ครับ
มิตรภาพไทยลาวมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมถ้าเลี้ยวขวามันสิไปที่ท่าแขกนะครับ ไฟส่องสว่างเป็นโซลาร์เซลล์นะครับพี่น้อง
เลี้ยวขวามันไปบ้านเมียเจ้าตี
<laughs> บ้านลูก
ทางเข้าบ้านนากอ
ทางเข้าบ้านนาก่อ
จากนี้ไปท่าแบงลักซาว84กิโลเมตรครับ
โอ้ทาง
หมอกลงพี่น้องเลย หมอกลงทางเข้าบ้านนากอกหัวหน้า
รถบรรทุกพี่จีนนะครับ ทางในลาวนี่รถบรรทุกหลายจักหน่อยนะครับ
ตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นขับรถในลาว ครั้งแรกในรอบ 3-4 ปีบ่เด้ตั้งแต่ด่านเปิดบ่เด้
อ้าวรถห้าง
โอ้โหประตู <laughs> ประตูแบบคล้ายๆแบบรถไอ้รถอย่างเงี้ยเฟอร์รารี่นะ
หากใหม่มาว่างล่ะ เส้นทางสะดวกสบายครับ เส้นนี้ไปฮอดลาวเหนือเลยวะ
ฮอดเวียงจันทน์
อ๋อฮอดเวียงจันทน์
เราเหนือกับฮอดเด้เพียงแต่ว่าเรา ถึงโฟกัสไปเมืองหลวงนะ
เออ
ถือว่าเป็นทางลักเลยล่ะทางลักหมายเลข13ใต้
เขาไปสู่เมืองหลวงที่เวียงจันทน์
จากเวียงจันทน์ สู่ปากกระดิ่งบริคำไซคำม่วนสวรรณเขตปากเซ
โอ้เป็นยังไงเพื่อนพักวะ
ไปนะ หลวงพระบาง700กิโลเมตรครับหลวงพระบาง
โรงแรมคำม่วน
โรงงานคำม่วนอุตสาหกรรม
อ๋อโรงงาน ไฟส่องสว่างมีเป็นระยะระยะนะครับ
ตามหมู่บ้านเนาะก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์สองทางเนาะ
เออ
บ้านนากอกบ้านยังไงนี่ บ้านนาเงียวบ่นี่ บ้านนาเงียว
มันนางแงว
บ้านนาเงียว ข้างหน้ามันจะมีตลาด ข้างทางในตลาดบ้านน้ำดิก เราจะไปชมอาหารธรรมชาติกัน
ทางเข้าบ้านนาแงว
บ้านนาเงียวน่าจะมีการปลูกมะเงียวหลายเนาะ
อาจจะแม่นครับ
ในทุ่งนานะ หมู่บ้านนี้พี่น้องครับเพิ่นเผาถ่านขาย ตามแคมทางเต็มเลยครับ
โอ้รถบรรทุก
รถโดยสาร
รถโดยสารท่าแขกเลยว่าคั่นเนี่ย สังเกตว่ารถที่สวนมาส่วนใหญ่จะเป็นรถบรรทุกนะครับ รถฮุนไดนะครับบ้านมันใส่ส่วนใหญ่ เป็นหลักๆเลย สำหรับผู้ที่มีฐานะดีแน่ก็
จากนี้ไปไสยบุรี 700 กิโลเมตร
Fortuner Lexus
ผู้สาวกินข้าวกันนะ
ผู้สาวกินตำบักหุ่งผู้สาวซุ่มตำบักหุ่งกัน
โอ้ร้านอันคาเฟ่กันเนาะ
คาราโอเกะวะ
แมน กลางเว้นมาเป็นร้านป้ายยางตอนแรกมาเป็นร้านคาราโอเกะเลยเมื่อกี้นะคักขนาด <laughs> เอาครับพี่น้องครับ นี่คือเส้นทางจากเมืองท่าแขกไปที่เมืองหินบูนแขวงคำม่วนครับ เป็นเส้นทางที่ ลาดยางหากันแล้วได้บ่กี่ปีครับพี่น้องตอนนี้เดินทางง่ายขึ้นครับ เฮ็ดให้ ปลอดภัยในการเดินทางแล้วก็มีไฟส่องสว่างตามหมู่บ้านครับพี่น้อง เส้นทางนี้สามารถแวะเที่ยวตามในทางได้มันจะมีทั้งสวนสัตว์และก็ทางเข้าไปตาดวังเยี่ยมซึ่งเป็นบ่อนท่องเที่ยว เล่นน้ำกินข้าวป่าในยามร้อนนะครับพี่น้องที่ทางไปขุนกองแรงครับ ขุนกองแรงก็เป็นที่เที่ยว ขึ้นชื่ออีกจุดหนึ่งที่บ่ควรพลาด สำหรับคนที่เดินทางมาเที่ยวที่แขวงคำม่วนครับ งานอีกจุดหนึ่งพี่น้องวิวหลักล้านด้วยกันครับ แต่ตอนนี้ผมมักเส้นทางจากท่าแขกไปที่เมืองหินบูนแห้งพี่น้อง มันงามแล้วก็ขี่รถง่ายดีมันทางมันกว้างขึ้นแล้วการไล่ทางมันก็มีพร้อมครับ จากนี้ไป มันจะมีปั๊มปตท.อีกจุดหนึ่งคุณราคาพี่น้องทางเป็นหลักซาวประมาณ85กิโลเมตร
จุดพักรถ1 กิโล ใส่ลาว
โอ้นะพี่น้องไก่เทินหลังคาไหม รถทัวร์จากเวียงจันทน์ไป สวรรณเขตปากซี หมดละฮอดกับคนละไปเรื่อยพี่น้อง2 ทุ่มหมดแล้ว ฮอดปากซีฮะ เคยขึ้นหัวเจ้ารถนะรถโดยสารเรา
บ่เคยขึ้นเลย
มันเป็นรถเตียงนอนไหนสองชั้นฮะ
อ๋อ
นอนสุดทางเลยเด้
เคยเห็นแต่ใน YouTube 5-6 เดือนที่แล้วยังอันนี้อยู่เลย ยังเฮ็ดถนนอยู่เลย
ยัง แมนยังเกตยังอะไรอยู่เนาะ หามารอบนี้แล้วหมดแล้ว
แล้วหมดแล้ว
จุดที่พี่แล้วบ่ <laughs> โอ้ครับพี่น้องครับเป็นไงเพิ่นตอนงัวครับ
เขตโรงเรียนสคูลโซนนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นโรงเรียนมัธยมโอ้เต้นยางพี่น้อง
เลิกเรียนแล้วโอ้
สบายดี
ง่ายเครียดเล็กน้อยง่ายเครียด
โรงเรียนประถมสมบูรณ์ครับเฮ็ดหยังกุดเขียดบ่ ครับมาฮอดที่บ้านนางูโอ้พี่น้องบ่นี้ครับมีตลาดริมทางพอไหมครับ ตลาดชุมชนครับที่บ้านนางู มาหน้าฝนชาวบ้านจะมีอาหารธรรมชาติขายพวกดอกไม้กระแสกบเขียดครับตามริมทางแถบนี้ครับ บ้านนางู
SVP
บ้านจุด1จุด2ตั้งชื่อง่ายเนาะเรื่องกับบ้านลัก1ไปหาลักร้อยเนาะ ตั้งชื่อหมู่บ้านง่ายขนาดเลย ครับคลิปนี้เดี๋ยวผมพาชมเบิ่งบรรยากาศวิวเส้นทางที่ประเทศลาวที่แขวงคำม่วนครับตอนนี้เรามาฮอดทางแยกเลี้ยวซ้ายไปเมืองหินบูนครับพี่น้องเป็นเมืองอยู่ริมแม่น้ำโขงครับ
สำนักงานเมืองหินปูน8 กิโลเมตร
ตรงข้ามกับท่าอุเทนเนี่ย
อ๋อ
เมืองหินบูนนะ ครับนี่คือบรรยากาศครับเส้นทางที่ แขวงคำม่วนจากท่าแขกมาที่เมืองหินบูนครับพี่น้อง ทางเพิ่นลาดยางอย่างดีมีไฟส่องตลอดทางเลยครับ ต้องหาบิ๊กไบค์มาเที่ยวเล่นซะแล้วพี่น้องทริปต่อๆไปนะ คักแล้วจะสิน้องขี่ง่ายเนาะ มันเร็วดีมันจวดดีนะ มีรถโดยสารตามรายทางครับตั้งแต่บ้านกองล้อแล้วก็ทางเป็นแลกซาวมาที่เมืองท่าแขก รถฮุนไดนะครับ ฝรั่งไปกองกันอยู่บ้านกองล้อมาเลยเด้ ที่พักน่าจะเต็มมาเลยตอนนี้นะครับ
น้ำแห้งบ่ของล่อหรือไม่น้ำตลอดปี
บ่แห้งแต่ก็ มีบ่แห้ง
นั่งเรือเขาไปได้คือเก่าบ่
น้ำใสเลยนะน้ำใสแล้วแบบสุดๆแล้วตอนนี้นะ
มันนิ่งเนาะ
มันนิ่ง น้ำไหลผ่านภูเขาหินปูน บ้านน้ำดิก บ้านนี้ครับ บ้านน้ำดิกเมืองหินบูนครับ เลี้ยวขวาเข้าไปนะ เข้าไปช่วงนี้แม่นมีแต่หมอกแล้วครับพี่น้อง